สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยานิงกกตูมค่ะ ฝนตกนะคะ นกก็ยังล่าเริงนะคะ นู่นค่ะ ป้า นกนะคะ นกน้อยนะคะ นกกระจิบกระจอกบ่นกเป็นหยังอันนี้นะโอ้ยมาจับสายไฟนะคะ เต็มไปหมดเลยผู้ตั้งแต่นู้นยาว มาเขาเรียกว่านกอะไรนี่ นก นกนางแอ่นโอ้ป้าผู้ผู้ผู้เจ้าไปเบิ้งเนี่ยผู้ผู้ผู้พูนสี่แยกนะป้าไปดูไปดูสี่แยกนะโอ้ยป้าโอ้โหโอ้โหโอ้โหไปดูสี่แยกนั่นป้านกนกนกจับสายป้าผู้ผู้เป็นฝูงคักเถอะเจ้าป้าผู้ผู้ผู้ฝนตกใหม่ นกก็สดชื่น โอ้ยออกมาบินลอดเลย มันบ่ฮ้อนมันมีแห้งแล้วเนาะป้าผู้นกไม่ร้อนนกล่าเริงกับฝน โอ้ยฝนตกไม่นกนกมันมีแห้ง นกนางแอ่นโอ้ยออกมาแต่ทางเลยดิลายกระดักกระดอป้าจับสายไฟสี่แยก เต็มไปหมดเลยโอ้ป้ามันออกมาแต่ทางไหนเนาะอืมฮะฝน พอฝนตกหยุดเนาะมันก็ออกมาเลยป้า มันล่าเริงมันเย็นนะคะผู้พี่น้องเอ๋ยอือป้า ตอนนั้นไม่เห็น นี่มันมาจากไหนเนาะ
มันไปจับไปโถเลยบ่
เออนู่นนู่นนู่นมันจับไปทั่วเลยสี่สายสี่แยกนะมุมนะมันออกมาจากใสเนาะตอนนั้นยังไม่ไม่เห็นเลยเด้
มันนกนางแอ่น
โอ้ เออนกนางแอ่นป้าเป็นตัวงุดหลาย
เนาะ
งุดหลายหลายโอ้ยโหเป็นตัวงุดหลายหลายอ้าวโถโหโหโหมันมันล่าเริงมันสนุก มันสนุกมันซุ่มชื่น มันก็ออกมาบินเต็มสายไฟเลยปังแน่โหอ้าสี่แยกนะมันเต็มไปหมดเลยนะผู้ยาวไปนู่นป้าทางพุ้นก็ยาวเถอะผู้โอ้โหจุดนู้นอีกเด้แต่ละจุดดิโอ้โหตามสายไฟนะคะ เอฟ ซี นู้นจุดนู้นก็เต็มนู่นง่อยกระปูกระโปดอยู่ผมพวกแน่พี่น้องเอ้ยป้ามันชุ่มชื่นเนาะมันถูกมันเห็นน้ำฝน มันก็เลยออกมาบินแล้วก็มาจับ ตอนที่ฝนไม่ตกมันไปหลบกันอยู่ที่ไหนเนาะเนาะพอฝนตกฝนหยุดแล้วป้าโหโอ้โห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  ป้าผู้ สายนู้นก็เต็มไปเลยพูน ป้าเต็มสายไฟสายพุ่นก็เต็มผู้ โอ้ย นี่ ป้า นกนางแอ่นเป็นตะบึงเถอะเนาะผู้โอ้โห เอฟ ซี เยอะจริงๆเลย ว้า มันมาแต่ทางไหน โอ้โห มันฝนหยุดแล้วมันฝนตกแล้วฝนหยุดมันเย็นมันชุ่มชื่น มันก็ออกมาหากินอ่าอย่างที่อะไรล่ะอาหารมันก็จะออกมันรู้ มันรู้ว่าอาหารก็จะออกมันก็ออกมาหากินนะคะ อ๋อนกนางแอ่นนี่มันรู้จริงๆนะคะนู่นนะคะ โอ้โห เต็มเลย เอฟ ซี ค่ะ เยอะมากๆเลยไม่รู้ว่ากี่ตัว ในสายไฟแต่ละสายมีสี่สายจุดนี้ก็มันก็มาอยู่จุดนี้นะนี่ จุดนี้ โอ้ โอ้โหยาวหยุดเลย โอ้เส้นนี้ก็ยาวไปถึงนู่น ป้า เป็นตะเบิ่งเถอะนะพี่น้อง โอ้ โอ้โห ป้าเส้นเถอะ เส้นนี้ก็ไปนู่น อือหือ ดูจุดเส้นนี้ก็ไปนู่น โอ้โห นู่นค่ะ เต็มสายไฟสี่สายเลยป้าแม่จอย จะเบิ้งแน่นกนี่ จะเห็นอยู่บ่ ป้าปิตาเบิ้งแท้ โอ้โอ้โห เออ พูนพูนพูน ป้าโห โอ้โห บินเต็มไปหมดเลย น่าดูจริง นกนางแอ่น อืม ดีมันดีใจฝนตกมันก็ได้แห้งเลยเนาะมันซุ่มมันเย็นเนาะ มันก็ดีใจฝนตกมันก็ออกมาจะมันออกมาแต่สิเด้อ พี่น้องเอ้ย จากมันออกมาแต่ทางไหน โอ้โหมันมาหยุดจุดเดียวเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้โหโอ้โห น่าดูน่าชมนะคะ อ่า เบิ่งแน่ผู้ อืม น่าดูน่าชมน่ารัก บินล่อนกันมาจับสายไฟ เต็มไปหมดเลย สี่สายป้าที่ โอ้โห นู่น หลังจากฝนหยุด มันล่าเริงมันมาแต่สงสัยมันมาแต่ภูเขาเนาะนู่นมันบินว่อนเลยนะคะทุกคน อืมบินมาหาเพื่อนเพื่อน โอ้โห เป็นตาเบิ้งเป็นตาเบิ้ง สงสัยมันลงมาจากภูเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ นี่นะคะโอ้โห นี่ มันดีใจที่ฝนตกมันเลยชุ่มเย็นกัน ตอนที่มันแดดๆไม่เห็นสักตัวเลยค่ะ เอฟ ซี ไม่เห็นแม้แต่ตัวเดียวแต่พอฝนตกมันมาจากไหนก็ไม่รู้เอ๊ะอะไรนั่น อ๋ออันนั้นอันนั้นคือนกเขาบอหรือเป็นอย่างนอ อือหือ พวกนกก็บินออก หากินบิน อ่า ออกสู่อากาศเหมือนดีใจกันยกใหญ่เลยโอ้ โอ้โห จับกันฟ้อนเลย ตัวที่บินก็บิน ค่ะตัวที่จับก็จับ นี่นะคะ เอฟ ซี ไม่ว่าแต่คนนะที่ดีใจฝนตกนะคะ นกหนูก็ดีใจด้วยนะคะ เพราะมันจะมีอาหาร มีน้ำกินเนาะนู่นนะคะมันไม่รู้มันมาจากไหน แปลกจริง อืม นู่น ตัวนู้นก็ อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย ตัวนี้จะไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้ เป็นตาบึ้งแท้ๆพี่น้องเอ้ย อืม นู่นค่ะ โอ้โห พอรถมามันบินนู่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 น ว่อนเลย โอ้โห บินว่อนกันเลย โอ้โห โอ้ อ้าวบินกันไปไหนแล้วเนาะ โอ้โหไปกันแล้วนู่นนู่นนู่น อ๋อแล้วก็มาจับกันเหมือนเดิมนั่นแหละบินสนุกสนานกันนะคะ ค่ะขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย